สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madmosz Podcast วันนี้คุณกำลังจะได้ฟังสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนมาแล้ว 20 นิสัยที่คนรวยทำทุกวัน แต่คนทั่วไปมองข้าม เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากโชค แต่มาจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่ถูกทำซ้ำทุกวัน หากคุณนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่พาคุณไปสู่ชีวิตใหม่ 1. คิดแบบเจ้าของไม่ใช่แรงงาน คนรวยจะไม่คิดแค่ว่า ฉันจะหาเงินจากงานนี้ยังไง แต่เขาจะคิดว่า ฉันจะสร้างระบบสร้างทีมหรือสร้างเครื่องจักรที่ทำเงินให้ฉันได้อย่างไร ตัวอย่างเช่นคนทั่วไปเปิดร้านขายกาแฟแล้วต้องอยู่หน้าร้านทุกวัน แต่คนรวยจะสร้างแฟรนไชส์หรือระบบที่ให้คนอื่นบริหารแทนได้ นี่คือความแตกต่างระหว่างเจ้าของระบบกับคนที่ต้องอยู่ในระบบ หลายคนเข้าใจผิดว่า คนรวยทุกคนต้องเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งไม่จริงเลยค่ะ บางคนเป็นพนักงานแต่ก็คิดแบบเจ้าของ จนวันหนึ่งมีโอกาสกลายเป็นหุ้นส่วน หรือแม้แต่เปิดธุรกิจของตัวเอง ความต่างอยู่ที่วิธีคิดไม่ใช่ตำแหน่ง ลูกจ้างทั่วไปมักคิดว่าทำยังไงให้หมดวันไวๆ แต่เศรษฐีถ้าเขายังต้องเป็นลูกจ้าง จะคิดว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากที่นี่เพื่อสร้างของตัวเองในอนาคต งานที่ฉันทำวันนี้มีส่วนในการสร้างระบบยังไง มีปัญหาอะไรที่ฉันสามารถแก้ให้บริษัทและเก็บประสบการณ์ไปต่อยอดได้ไหม คนคิดแบบเจ้าของมี3ลักษณะสำคัญ โฟกัสที่ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่หน้าที่ พวกเขาไม่หยุดแค่ทำตามที่สั่ง แต่ถามตัวเองว่าจะทำให้ดีกว่าเดิมยังไง เพราะเจ้าของธุรกิจสนใจสิ่งเดียวคือผลลัพธ์เห็นภาพใหญ่ขององค์กร พวกเขาเข้าใจว่าแต่ละงานที่ทำเชื่อมโยงกับธุรกิจยังไง และมองหาวิธีทำให้ระบบทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ของตัวเอง คิดเชิงกลยุทธ์ พวกเขาไม่ได้คิดแค่เงินเดือน แต่คิดว่าฉันสามารถเปลี่ยนงานนี้ให้กลายเป็นพอร์ตสร้างเครือข่าย หรือเรียนรู้อะไรเพื่ออนาคตได้บ้าง ตัวอย่างจริง ลองนึกถึงพนักงานร้านกาแฟ2คน คนหนึ่งทำงานตรงเวลาชงกาแฟตามสูตรแล้วรอให้ถึงเวลาเลิกงานแต่อีกคนเรียนรู้สูตรใหม่ๆ ช่วยจัดร้านให้มีระบบมากขึ้นถามลูกค้าว่าชอบอะไรบ้างสร้างความสัมพันธ์ วันหนึ่งเขาได้รับโอกาสจากเจ้าของให้เป็นผู้จัดการก่อนจะเปิดร้านของตัวเองด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมา เพราะเขาไม่เคยแค่ทำงาน แต่เขาสร้างระบบบวกมองหาโอกาสตลอดเวลา 2. ลงทุนกับความรู้ก่อนเสมอ ถ้าคุณให้เงิน 100,000 กับคนที่ไม่มีความรู้เขาจะหมดภายในไม่กี่เดือน แต่ถ้าให้คนที่เข้าใจการเงินหรือธุรกิจเขาจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นล้าน คนรวยจึงให้ความสำคัญกับความรู้มากกว่าของฟุ่มเฟือย เพราะเขารู้ว่าความรู้เครื่องมือที่ผลิตเงินได้เรื่อยๆ เวลาคนทั่วไปมีเงินเขามักจะคิดถึงของที่อยากได้ทันที ซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีไหม ไปเที่ยวปลายปีไหม แต่คนรวยคำถามแรกที่เขาคิดคือ ฉันจะใช้เงินก้อนนี้เพื่อซื้อสิ่งที่เปลี่ยนฉันได้ยังไง นั่นก็คือ ความรู้ หรือทักษะที่เปลี่ยนอนาคตได้ สิ่งที่อยู่ในหัวคุณจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตไม่มีใครแย่งไปได้และมันสามารถสร้างเงินให้คุณได้เรื่อยๆ คุณอาจเสียบ้านเสียรถเสียหุ้น แต่ไม่มีใครเอาความรู้คุณไปได้ และความรู้บางอย่างสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ภายใน 6 เดือน ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุด ลองดูนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จก่อนที่พวกเขาจะซื้อหุ้นพวกเขาอ่านหนังสือการเงินลงคอร์สวิเคราะห์งบ เสียเวลาศึกษาเป็นเดือนก่อนจะวางเงิน คนทั่วไปกลับเห็นเขาบอกดีก็ซื้อเลย แล้วพอขาดทุนก็บอกว่าดวงไม่ดี ต่างกันชัดเจน หรืออีกตัวอย่าง คนทั่วไปอาจมีไอเดียธุรกิจดีแต่ไม่มีทักษะเริ่มต้น คนรวยจะซื้อคอร์สเรียน ไม่ว่าจะเป็นการตลาดการเงินหรือเขียนโปรแกรม พวกเขาเห็นว่า การจ่ายเงินให้ความรู้ การซื้อทางลัดในการเติบโต คำพูดหนึ่งของ
Warren Buffett.
ที่น่าคิดมากคือ การลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต คือการลงทุนในตัวคุณเอง The best investment you can make is in yourself แล้วเราจะเริ่มยังไงดี คุณไม่จำเป็นต้องซื้อคอร์สแพงเป็นหมื่น เริ่มจากอ่านหนังสือเดือนละ1เล่ม ฟังพอดแคสต์วันละ 10 นาที หรือฟังคลิปจากช่อง Madmosz ซื้อคอร์สออนไลน์หลักร้อยที่เพิ่มทักษะใหม่ หรือแม้กระทั่งหา mentor หรือกลุ่มเรียนรู้ร่วมกัน ที่สำคัญคือ ลงมือเรียนรู้ก่อน เพราะความรู้จะสะสมกลายเป็นทุนที่ติดตัวไปตลอดชีวิต 3. มองหา leverage ตลอดเวลา leverage คือแนวคิดที่คนรวยใช้ในการสร้างผลลัพธ์มากขึ้น โดยใช้พลังจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แค่แรงของตัวเอง พูดง่ายๆ คือการงัดศักยภาพที่เรามีให้สร้างผลลัพธ์ระดับ 10 ด้วยแรงระดับ 1 ตัวอย่างง่ายๆ คานงัดของอาคิมีดีส อาคิมีดีสเคยพูดว่า ถ้าให้ฉันมีคานยาวพอ ฉันจะสามารถยกโลกได้ นั่นแหละคือ leverage ใช้คานแทนแรง คนรวยใช้หลักเดียวกันนี้กับเวลา ทุน คน เทคโนโลยีและทักษะ คนทั่วไปมักใช้แรงของตัวเอง 100%ทำงาน 8 ชั่วโมงแลกเงิน ถ้าหยุดทำงานไม่มีรายได้ ทำทุกอย่างเองไม่มีระบบไม่มีคนช่วย แต่คนรวยจะถามว่า ฉันจะสร้างระบบหรือใช้สิ่งอื่น งัดความสามารถของฉันได้ยังไง ตัวอย่างของเลเวอรี่ที่คนรวยใช้เป็นประจำ ใช้เงินแทนแรง คนทั่วไปทำงานแลกเงิน คนรวยใช้เงินไปลงทุนในหุ้นกองทุนหรือสินทรัพย์ ให้เงินทำงาน สร้างรายได้แทนแรงของตัวเอง ใช้คนแทนแรง เขาจ้างคนเก่งมาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด เช่นแทนที่จะตัดต่อคลิปเองก็จ้าง editor ตัวเขาจะมีเวลาทำสิ่งที่สร้างมูลค่า สูงกว่าเช่นวางแผนธุรกิจ ใช้เทคโนโลยี คนรวยมักใช้ระบบอัตโนมัติ automation และ AI มาช่วยทำงานซ้ำๆ เช่นตั้งระบบตอบแชทลูกค้าอัตโนมัติ ส่งอีเมลขายแบบ auto เขาใช้ซอฟต์แวร์ให้ทำงานแทนคนได้ 24 ชั่วโมง ใช้คอนเทนต์ทับความคิดเป็นเลเวอรี่คำพูดดีๆหรือไอเดียหนึ่งไอเดีย ถ้าทำเป็นคอนเทนต์ดีๆ สามารถเข้าถึงคนเป็นแสนเป็นล้าน โดยไม่ต้องพูดซ้ำ นี่คือพลังของการงัดเวลา ด้วยคอนเทนต์ เคล็ดลับ เลิกคิดแค่ว่า ฉันต้องทำทุกอย่างเอง ให้เริ่มถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันสามารถจ้างคนอื่นทำได้ อะไรที่ฉันสามารถให้เทคโนโลยีช่วยได้ ถ้าฉันมีเวลาจำกัดอะไรคือกิจกรรมที่สร้างผลลัพธ์สูงที่สุด คนรวยไม่เก่งทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าต้องงัดพลังจากไหนถึงจะโตแบบทวีคูณ 4. ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน หนึ่งในนิสัยสำคัญที่สุดของคนรวยคือ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ใช้ชีวิตภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนมาก ต่างจากคนทั่วไปที่ตื่นเช้ามา ก็ทำงานแบบเดิมๆ จบเดือนก็รอเงินเดือนเข้าแล้วก็วนลูป โดยไม่รู้ว่ากำลังจะเดินไปทางไหนของชีวิตกันแน่ เป้าหมายไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือเข็มทิศ ความฝันสิ่งที่อยากได้ เป้าหมายสิ่งที่ตั้งใจทำและมีแผนลงมือจริง คนรวยจะไม่บอกแค่ว่า ฉันอยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่เขาจะระบุว่า ฉันต้องมีรายได้แบบ passive เดือนละ 50,000 ภายใน 3 ปี ฉันจะมีเงินลงทุนสะสม 3 ล้านบาท ในปี 2027 ฉันจะเพิ่มทักษะ digital marketing จนสามารถรับลูกค้าได้ภายใน 6 เดือน เป้าหมายแบบนี้ชัดเจน มีกรอบเวลาวัดผลได้ และทำให้สมองโฟกัสอย่างเฉียบคม แล้วเป้าหมายที่ดีควรเป็นแบบไหน มีหลักการง่ายๆที่คนรวยใช้เรียกว่า SMART Goal S Specific ระบุให้ชัดเจน ไม่ใช่แค่ อยากรวย แต่อยากมีรายได้ 100,000 บาท M Measurable วัดผลได้ จะรู้ได้ไงว่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว A Achievable เป็นไปได้ไม่เวอร์เกินจริง R Relevant เป้าหมายสอดคล้องกับชีวิตจริง หรือสิ่งที่เราอยากเป็น T ทำบุยมีกรอบเวลา เพราะอะไรคนรวยจึงต้องตั้งเป้า เพราะเขารู้ว่าไม่มีลมใดพัดถูกทางหากเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน การตั้งเป้าบอกสมองให้โฟกัส และเมื่อเราโฟกัส สมองจะเริ่มกรองข้อมูลโอกาส และคนที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้นเข้ามาโดยอัตโนมัติ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Reticular Activating System RAS สมองจะมองเห็นสิ่งที่เราสนใจ ชัดกว่าสิ่งอื่น ตัวอย่างจริง คนทั่วไปอาจพูดว่า อยากมีรายได้เสริม แต่คนรวยจะตั้งเป้าว่า ฉันจะขายสินค้าผ่าน TikTok Shop และตั้งเป้าเดือนแรกยอดขาย 5,000 บาท เดือนที่ 2 10,000 บาท จากนั้นเขาจะย้อนกลับไปหา สิ่งที่ต้องทำรายวัน สิ่งนี้เรียกว่า reverse engineering goal แยกเป้าหมายใหญ่ให้กลายเป็นขั้นตอนเล็ก ๆ ที่ทำได้จริง 5 สร้างหลายแหล่งรายได้ หนึ่งในกฎเหล็กที่คนรวยรู้ แต่คนทั่วไปไม่รู้ก็คือ อย่าพึ่งรายได้จากที่เดียว เพราะถ้ามันหยุดคุณจะไม่มีแม้แต่โอกาสแก้ตัว คนทั่วไปมักมีรายได้เดียวนั่นคือ เงินเดือน พอเจอวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดี บริษัทปลดพิษโควิด หรือเจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้ ทุกอย่างจบในพริบตา แต่คนรวยรู้ว่ารายได้ที่มั่นคงจริง ๆ ไม่ใช่เงินเดือนที่มากขึ้น แต่คือการมีหลายทางเลือกที่สร้างเงินให้คุณ ทำไมต้องมีหลายแหล่งรายได้ ลดความเสี่ยง ถ้ารายได้หนึ่งหยุดรายได้อื่นยังคงอยู่ เพิ่มความมั่นคง ไม่ต้องพึ่งเจ้านายหรือลูกค้าเพียงรายเดียว ใช้เวลาสร้าง passive income เพื่อให้วันหนึ่งคุณมีอิสรภาพจริง ๆ โดยไม่ต้องแลกเวลาเป็นเงิน คนรวยมีรายได้จากอะไรบ้าง ต่อไปนี้คือตัวอย่าง แหล่งรายได้ ที่คนรวยนิยมมีมากกว่าหนึ่งทาง Active Income รายได้จากการทำงานเช่นเงินเดือนรายได้จากฟรีแลนซ์ Passive Income รายได้ที่ไม่ต้องลงแรงตลอด เช่นดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าทรัพย์สิน Business Income รายได้จากกิจการที่มีระบบทำงานแทน Royalty ทับลิขสิทธิ์ รายได้จากทรัพย์สินทางปัญญาเช่นเขียนหนังสือเพลงคลิปวิดีโอ Digital Income เช่นคอนเทนต์ YouTube Affiliate Marketing ขายคอร์สออนไลน์ Capital Gain รายได้จากการขายสินทรัพย์เช่นหุ้น คริปโต อสังหา เริ่มต้นยังไงดี คุณไม่จำเป็นต้องมี 7 แหล่งพร้อมกันภายในปีเดียว แต่ให้เริ่มจาก 1 2 3 แบบค่อยเป็นค่อยไปเช่น ทำงานประจำ Active Income เริ่มลงทุนหุ้นปันผลเล็กๆ เดือนละพัน Passive Income สร้างช่อง YouTube ทับ TikTok เพื่อปูทางสร้าง Digital Income คนทั่วไปติดกับดักทำงานหนักเพื่อเงินเดือน พวกเขาใช้พลัง 100%ไปกับงานประจำ กลับบ้านเหนื่อยก็หมดแรงพัฒนาตัวเอง แล้วก็ติดอยู่ในลูป เงินเดือนเข้าเงินเดือนออกไปตลอดชีวิต ในขณะที่คนรวยถามตัวเองตลอดเวลา วันนี้ฉันทำอะไรได้อีกที่จะสร้างรายได้ระยะยาว โดยไม่ต้องลงแรงซ้ำ 6. ตัดสินใจเร็วแต่มีข้อมูล คนทั่วไปมักใช้เวลานานในการลังเล แต่คนรวยใช้เวลานานในการหาข้อมูล และตัดสินใจเร็วมากเมื่อข้อมูลพร้อม เพราะเขารู้ว่า การไม่ตัดสินใจก็เท่ากับการตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเลย ในโลกที่หมุนเร็วแบบทุกวันนี้ ใครตัดสินใจช้าโอกาสก็จะถูกคนอื่นคว้าไปก่อน ตัวอย่าง นักลงทุนที่รอจนตลาดขึ้นไปแล้วค่อยซื้อมักขาดทุน เจ้าของธุรกิจที่เห็นเทรนด์ TikTok มาแรงแต่ไม่ลงมือสร้างช่องเสียที สุดท้ายคู่แข่งแย่งตลาดไปหมด วิธีคิดแบบคนรวย ไม่ใช่ รีบทำก่อนใคร แต่คือรีบทำหลังจากรู้พอ พวกเขาเรียนรู้เร็วลงมือเร็วล้มเร็วและปรับเร็ว 7. จ่ายเพื่อลดเวลาไม่ใช่เพื่อประหยัดเงินเสมอไป คนทั่วไปมี mindset แบบทำเองสิประหยัดดี แต่คนรวยจะถามว่า เวลาฉันมีค่ากี่บาทต่อชั่วโมง ถ้าจ่ายเงินแล้วได้เวลาคืนมามันคุ้มกว่าหรือเปล่า เพราะอะไร เวลาของคุณคือสินทรัพย์ที่มีจำกัด ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่คนรวยซื้อเวลาคืน โดยจ้างคนช่วยงานหรือใช้เครื่องมืออัตโนมัติ เพื่อให้เวลาของเขาถูกใช้ไปกับงานที่มีมูลค่าสูงกว่า ตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นโค้ชและมีรายได้ 2,000 บาทต่อชั่วโมง แต่เสียเวลา 3 ชั่วโมงไปตัดต่อคลิปเอง ซึ่งจ้างคนอื่นทำได้ 500 บาท แปลว่าคุณเสียรายได้ไป 6,000 บาทเพื่อประหยัด 500 บาท เขาจึงกล้าลงทุนกับทูผู้ช่วย หรือบริการต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองมีเวลาเพิ่มขึ้น ซึ่งเขาจะเอาเวลานั้นไปสร้างรายได้ที่มากกว่าเดิมหลายเท่า 8. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่ง คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จิม รอน คนรวยเข้าใจหลักข้อนี้ดี เขาเลือกคบเพื่อนร่วมโต๊ะที่มีไฟมีเป้าหมาย และมีความคิดแบบเติบโต growth mindset เพราะอะไร สิ่งแวดล้อมส่งผลกับพฤติกรรมอย่างมาก อยู่กับคนที่บ่นคุณจะเริ่มบ่น อยู่กับคนผลัดวันประกันพรุ่งคุณจะเริ่มผัดวัน อยู่กับคนกล้าเสี่ยงคุณจะเริ่มมองหาโอกาส ตัวอย่าง คนที่อยากเริ่มลงทุนแต่ไม่มีเพื่อนรอบตัวที่ลงทุนเลยมักไม่กล้าเริ่ม แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่พูดถึงหุ้น คริปโต AI หรือการสร้างธุรกิจคุณจะซึมซับแนวคิดเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว 9. ไม่อวดรวยแต่สร้างความมั่งคั่ง คนทั่วไปมักอวดสิ่งที่ซื้อได้ แต่คนรวยสนใจสิ่งที่สร้างได้ เขาไม่รีบซื้อรถหรูเพื่อโชว์ใคร แต่เก็บเงินไปลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้เพิ่มเช่นหุ้นอสังหาหรือธุรกิจ เพราะเขารู้ว่าการดูรวยกับการรวยจริง คือคนละเรื่อง 10. ใช้เงินทำงานไม่ให้นอนนิ่งในบัญชี คนทั่วไปเก็บเงินไว้ในบัญชีเพื่อรู้สึกปลอดภัย แต่เงินในบัญชีไม่ได้งอกงามแถมยังโดนเงินเฟ้อกัดกิน คนรวยจะให้เงินออกไปทำงาน เช่นลงทุนในหุ้นค่าเช่าหรือกองทุน เงินที่นอนเฉยๆเงินที่ตาย เงินที่ออกไปทำงานเงินที่ให้ผลตอบแทน 11. มีวินัยกับการใช้จ่ายเล็กน้อย เศรษฐีจำนวนมากไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกับของที่ไม่จำเป็น แม้จะซื้อของแพงแต่เขาจะรู้ว่ามันคุ้มค่าและอยู่ในแผน ในขณะที่คนทั่วไปเสียเงินกับของเล็กน้อย กาแฟ 150 บาททับวัน ฟีเจอร์แอปที่ไม่ได้ใช้ Subscription ที่ลืมปิด คนรวยรู้ว่าพฤติกรรมเล็กๆ คือสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ใหญ่ๆ 12. ลุกก่อนโลกจะเปลี่ยน คนรวยไม่รอให้เทรนด์ใหม่มาถึงหน้าบ้าน พวกเขาจะเรียนรู้ทันทีเมื่อเห็นกระแส เช่น AI บล็อกเชน ช่องทางใหม่ๆ อย่าง TikTok หรือการตลาดแบบ Creator คนทั่วไปเริ่มต้นตอนด่วนเกินไป คนรวยเริ่มตอนยังไม่เห็นใครพูดถึง 13 เรียนรู้จากความล้มเหลว คนรวยไม่กลัวล้ม เพราะเขารู้ว่า ล้มบทเรียน เขาอาจเคยเจ๊งมาก่อนแต่เรียนรู้เร็วปรับตัวไวและไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวของคนรวยคือ ทุนการศึกษา ส่วนของคนทั่วไปคือ เหตุผลที่เลิกทำ 14 ใส่ใจสุขภาพแบบวินัย การไม่มีโรคคือโชคอย่างยิ่ง แต่การมีพลังงานคือทรัพย์สิน คนรวยรู้ดีว่า สุขภาพดีทำให้มีแรงทำสิ่งใหญ่ เขากินดีนอนพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ 15 เรียนรู้ทุกวัน อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดูคลิปการเงิน คือกิจวัตรประจำวันของเขา พวกเขารู้ว่าถ้าวันนี้ฉันฉลาดกว่าเมื่อวานนั่นคือความก้าวหน้า 16 ไม่เล่นบทเหยื่อ คนรวยไม่โทษรัฐบาลโชคหรืออดีต เขาโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ เพราะรู้ว่ายิ่งโทษคนอื่นเราก็ยิ่งเสียพลังไปฟรีๆ 17 จัดการอารมณ์ได้ดี อารมณ์ร้อนความผิดพลาด คนรวยฝึกความนิ่ง โดยเฉพาะในการตัดสินใจใหญ่เช่นการลงทุนหรือเจรจา เพราะรู้ว่าอารมณ์มักจะทำให้เราคิดสั้นในเรื่องที่ควรคิดยาว 18 กล้ายอมแพ้สิ่งที่ไม่ work ธุรกิจบางอย่างไปไม่รอดก็ต้องรู้จักเลิก การดื้อดึงกับสิ่งที่ล้มเหลวเสียเวลาเสียโอกาส คนรวยจึงมีวินัยในการถอนตัวเมื่อถึงเวลาและไปโฟกัสสิ่งใหม่ที่ work กว่า 19 คิดไกลระดับ 50 ปี เขาไม่สนใจแค่รายได้เดือนหน้า แต่สนใจว่าชีวิตอีก 5 ปีจะอยู่ตรงไหน จึงวางแผนแบบระยะยาวเช่นการซื้อทรัพย์สินวางแผนภาษีหรือจัดพอร์ตลงทุน 20 ให้ก่อนรับ คนรวยหลายคนประสบความสำเร็จเพราะช่วยคนก่อน ให้ความรู้แชร์ประสบการณ์หรือช่วยให้คนอื่นเติบโต พวกเขารู้ว่าการให้การปลูกเมล็ดที่จะเติบโตในแบบที่เราคาดไม่ถึง ฟังครบ 20 ข้อแล้วลองเลือกมาสัก 3 ข้อที่คุณจะเริ่มวันนี้ อย่าลืมว่า นิสัยผลลัพธ์ เปลี่ยนนิสัยทีละข้อชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อย่าลืมแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนหรือคนที่คุณอยากให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน